ถ้านับย้อนไปเมื่อปี 2539 เกาะกระดานจังหวัดตรังเป็นที่รู้จักในฐานะเกาะกลางทะเลที่สร้างตำนานรักอันยิ่งใหญ่ของโลก ภายใต้ท้องฟ้าสีคราม ทะเลสีเขียวมรกต และชายหาดเนียนละเอียด สถานที่จัดพิธีวิวาห์ใต้สมุทร จนได้รับการบันทึกเป็นสถิติโลกในหนังสือกินเนสบุ๊กว่า เป็นวิวาห์ใต้สมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในฐานะที่มีคู่สมรสเข้าร่วมแต่งงาน จดทะเบียนสมรสใต้น้ำมากที่สุด และยังเปิดโอกาสให้ผู้พิการได้เข้าร่วมในพิธีด้วย และล่าสุดเกาะกระดานได้รางวัลเว็บไซต์ World Beach Guide เป็นชายหาดที่ดีที่สุดประจำปี 2566 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ผลยิ่งตอกย้ำความสวยงาม ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติแห่ไปท่องเที่ยวเกาะกระดานเป็นจำนวนมาก ทำให้ห้องพักประมาณ 200 ห้องบนเกาะกระดานถูกจองเต็ม กระจายถึงเกาะอื่นๆใกล้เคียง และแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอื่นๆเต็มไปด้วย
แต่ว่าทะเลมันก็ยังดีกว่าฝั่งนู้นนะทะเลภาคใต้นี่ทะเลสวย ครับ
นี่จะกะจะนอนกี่คืนนะคะ
2 คืน
2 คืน
ครับ มาทั้งทีนอนสัก2 คืน คืนเดียวน้อยไปหน่อย2 คืนกำลังดี
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเวลาก็อยากจะพักนานกว่านั้นนะ
คืนเดียวไม่
ภาพมุมสูงเผยให้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามของเกาะกระดาน นักท่องเที่ยวแห่ไปเล่นน้ำ ดำน้ำ ชมปะการังเป็นจำนวนมาก แม้สิ้นเทศกาลสงกรานต์ แต่ตามท่าเรือต่างๆ นักท่องเที่ยวจำนวนมากยังคงทยอยลงเรือหางยาว ที่จ้างเหมาไปท่องเที่ยวทางทะเล ทั้งแบบ one day tour รวมทั้งจ้างเหมาไปส่งเข้าที่พักตามเกาะต่างๆ จนหนาแน่น เป้าหมายเดียวกันคือเกาะกระดานรวมในทริป ซึ่งเรือหางยาวปกติทำประมงพื้นบ้าน แต่ช่วงฤดูการท่องเที่ยวก็จะรับนักท่องเที่ยวเที่ยวทะเลตรังด้วย แต่เมื่อเกาะกระดานมีชื่อเสียง ทำให้เรือหางยาวที่มีมากกว่า 300 ลำ ต่างทิ้งอาชีพหาปลาชั่วคราว วิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวไปเกาะกระดาน และรับจ้างเหมานำเที่ยวแบบ one day tour โดยต่อวันมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อลำ ทำให้เห็นว่าเรือหางยาววิ่งไปมาสวนกันในทะเลตลอดเวลา ซึ่งคนขับเรือหางยาวต่างยิ้มออก บอกว่ารายได้ดีมาก ดีกว่าการออกเรือหาปลา
ก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเว็บไซต์ World Guide ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณนักท่องเที่ยว คนไทยทุกท่านนะครับเกาะมุกเกาะกระดานยินดีต้อนรับ
แล้ว ทีนี้ที่เรือของพวกเรานี่มีประมาณกี่ลำได้คะที่แบบหมุนเวียนต่อวัน
ก็เกาะมุกก็ประมาณ100 กว่าลำครับ
ค่ะ
ครับผม
ของน้องเองอยู่เกาะไหนคะ
เกาะมุกครับ
อ๋อ100 กว่าลำต่อวันนี่คือ
ครับ ประมาณ 100 กว่าลำทั้งเกาะมุกเกาะท่าเรือโกนโกแล้วก็ปากเมง
ด้านนางลดาวัลย์ช่วยชาติผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังบอกว่า หลังเกาะกระดานจังหวัดตรังถูกประกาศเป็นชายหาดที่ดีที่สุด ทำให้สถานการณ์ท่องเที่ยวในช่วงเดือนเมษายนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม มีอัตราการเข้าพักเฉลี่ย80%จำนวนนักท่องเที่ยวกว่า 160,000 คน ทำเงินสะพัดทั้งระบบประมาณ 1,000 ล้านบาท ขณะเดียวกันททท.ยังเสริมกิจกรรมอนุรักษ์ทะเลเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
ทำให้ทะเลตรังเนื้อหอม และก็นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวใน จังหวัดตรังโดยเฉพาะท่องเที่ยวทางทะเลค่อนข้างหนาแน่นดูได้จากนะคะปริมาณของเรือนำเที่ยว ไม่ว่าเรือนำเที่ยวขนาดใหญ่ เรือนำเที่ยวโดยสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือหางยาวทุกลำนะคะ เต็มหมดเกือบทุกวันเลยค่ะ
ด้านสมาคมท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรังบอกว่า เดิมอุทยานจะปิดการท่องเที่ยวทางทะเลระหว่างวันที่ 1 มิถุนายนถึง 30 กันยายนของทุกปี แต่ที่ผ่านมาผู้ประกอบการประสบปัญหาโควิด และขณะนี้เกาะกระดานมีชื่อเสียง พอที่จะให้ผู้ประกอบการได้ลืมตาอ้าปาก จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนขยายฤดูการท่องเที่ยวบางจุด เช่นเกาะกระดานและถ้ำมรกตออกไป จนกว่าจะถึงฤดูมรสุมคณิตาสีตองผู้สื่อข่าว ThaiPBS ประจำจังหวัดตรัง รายงาน